วัน บำรุงบำเรอตามพระราชหฤทัย ทีนี้ไอ้เรื่องอย่างนี้มีปัญหาขึ้นมาว่าผู้หญิงคนนี้ทำบุญหรือว่าทำกรรมอะไรไว้ ถึงได้ทำให้รูปร่างอัปลักษณ์แต่ว่ามีดีที่สัมผัส นักปราชญ์ทางศาสนาท่านว่าไว้ว่าเมื่อชาติก่อนนางปัญจปาปานี่เกิดในตระกูลช่างปั้นหม้อ มีรูปร่างงดงาม วันหนึ่งไปขุดดินเหนียวมาให้พ่อปั้นหม้อ กำลังขุดเพลินอยู่นั้นพอดีเงยหน้าขึ้นเหลือบไปเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งยืนถือบาตรเปิดฝาบาตรคอยรับบาตรนิ่งอยู่ นางปัญจปาปาก็ชักโมโหทำปากหมุบหมิบหมุบหมิบบ่นพึมพำนี่มันก็บ่ายก็เย็นแล้ว พระองค์นี้สติไม่ดีหรือยังไงมายืนถือบาตรบิณฑบาตอยู่ได้ นะ หรือว่าจะฉันข้าวเย็น แม่แย่จริง นางปัญจปาปาทำกิริยากระฟัดกระเฟียดทำปากเบี้ยวบอกใบ้ให้พระรู้ว่าหมดเวลาบิณฑบาตแล้ว แต่พระภิกษุรูปนั้นก็ยืนเฉยซะไม่ยอมไป นางปัญจปาปาก็ยิ่งโมโหก็ทำจมูกย่นตาเหลือกค้อนพระพระก็ไม่ยอมไป นางหมั่นไส้ก็เลยเอาดินปั้นหม้อเทโครมลงมาในบาตรแล้วก็เดินสะบัดก้นกระฟัดกระเฟียดหันกลับไป ภิกษุนั้น มาก็ปิดฝาบาตรสำรวมอิริยาบถกลับไปยังอาสมที่จำพรรษาอยู่ เพราะกรรมที่นางปัญจปาปาทำในอดีตชาติทำต่อภิกษุรูปนั้นคือกระฟัดกระเฟียดตุปัดตุปองทำปากเบี้ยวตาเหลือก เป็นเหตุให้นางเกิดมาในชาติใหม่นี้มีลักษณะกาลกินี5ประการ ปากเบี้ยวตาเล หลังโกงจมูกแฟบขาเป๋ อันเป็นกิริยาอาการของการกระฟัดกระเฟียดตุปัดตุป่องนะ แล้วอะไรล่ะเป็นกุศลที่ทำให้นางมีสัมผัสดี เพราะอานิสงส์แห่งการถวายดินเหนียวนั่นเอง ดินเหนียวที่พระ ท่านได้บิณฑบาตไปนั้นน่ะ ท่านเอาไปฉาบกุฏิ ทำเป็นฝากันความร้อนความหนาว อานิสงส์อันนี้ก็เลยทำให้นางมีสัมผัสดีเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้น ใครอยากจะรูปสวยสัมผัสดีเวลาทำบุญก็ตั้งใจนะอย่าตุปัดตุป่องกระฟัดกระเฟียด ไม่งั้นเดี๋ยวท่านอาจจะเป็นอย่างนางปัญจปาปาก็ได้